สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้บ่าย 2:54เจ้าตัว Hitmonlee มาอีกแล้วครับผม นักเตะของเรามาหาผมถึงบ้านเลยครับวันนี้ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ก็เอาอันตาบอลไปเลยละกัน โอ้โห เตะสวนซะเลย ก็ จากประสบการณ์ครับ เจ้าตัวนี้จับง่ายครับ ตัวที่3ส่วนมากจับปั๊บก็จะได้เลย ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยจะหนีด้วยครับ เพราะว่าจับมาแค่3ตัวยังไม่หนีสักตัวไงครับ <laughs> มันก็เลยรวมสถิติได้ว่ามันไม่หนี <laughs> ส่วนเจ้าตัวอื่นครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวอับบ้าเนี่ยจับยากจริงๆ อ้าว ยังไงเอ่ย จะหนีไหม เอามาลองดูกันหน่อย ไม่เคยฟักไข่ได้ครับ ได้แต่จับเอาครับ แล้วมันก็ชอบโผล่มาแบบงงๆอย่างเงี้ยครับ อยู่ดีก็โผล่มาตึ้งดึงอย่างนี้เลยครับ มาดูกันหน่อย เก่งหรือเปล่า โอ้ ท่าตรงครับ ดีเซนโปเกมอนครับ ก็ IV 50 โดยประมาณ โอ้ แต่ท่าตรงครับ เอาไว้ไปตียิมเล่นๆได้ครับ แคนดี้หมดแล้ว เพราะว่า ไป อีโว อีกตัวหนึ่งหมดแล้ว แปลกๆครับวันนี้ อยู่ดีๆก็โผล่มา ตัว นักเตะของเราครับ เดี๋ยวไปดู ในโปเกเด็กหน่อยนะครับ ดูอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงครับ 3ตัว ตัวนี้เก่งสุดครับ ครับผมทำให้ตาย 30 ตรงครับ ส่วนตัวนี้ครับ ลองลงมาครับผม เป็นตัวที่ IV ต่ำมากครับ แต่ว่า ได้ท่าไม้ตายเป็นสโตนเอ็ดมาครับ ตียิมสนุกครับอันนี้ ไม่นึกว่าจะจับ ได้อีกตัวนะครับเนี่ย ผมก็ อีโวจนหมดแล้วครับ อีโวตัวนี้ตัวเดียวเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวอะไรแปลกๆไปจับอีกครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะจับได้